สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเส้นทาง channel อยู่ในโหมดการเกษตรนะครับสวนเกษตรอินทรีย์นะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพา ไปชม ผักหวานป่าครับที่ปลูกเมื่อวานครับ เมื่อวานตอนเย็น ปลูกไปแล้ว26ต้นนะฮะ เหลืออยู่ ที่ยังไม่ได้ปลูกก็ประมาณ10กว่าต้น 10-20 ต้นนะฮะ ก็เมื่อวานค่ำพอดีครับปลูกยังไม่หมด เดี๋ยวผมพาไป ดูครับว่า ปลูกบริเวณไหนนะผักหวานป่า ก็เห็นราคามันแพงครับกิโลนึงก็ประมาณ200 บาทก็เลยอยากลองมาปลูกดู สั่งต้นพันธุ์มาครับจากสระบุรี ต้นละ80 บาทครับ แล้วก็มันเป็นแบบ กิ่งตอนนะฮะ แบบกิ่งตอนผมก็มา ชำไว้ก่อนชำถุงไว้ 2-3 เดือนครับแล้วก็เพิ่งเอามาลงดินเมื่อตอนเย็นครับเมื่อวาน ผักหวานป่า26 ต้นนะฮะ ตอนนี้ก็ปลูกแซมๆ กับต้นกับตะไคร้ไปก่อนนะฮะ ตะไคร้ก็ เริ่มจะแตกกอใหญ่แล้ว พอเอาตะไคร้ออกก็จะ เห็นชัดเลยครับว่า มีผักหวานป่าตรงนี้ เป็นพืช ระยะยาวนะครับเป็นพืชระยะยาวตะไคร้เป็นพืช ระยะสั้นนะครับ ก็ปลูกสลับหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆนะ จะได้มีผักส่งแม่ค้าเยอะๆนะ เก็บเล็กผสมน้อย ครับ อันนั้นนิดนึงอันนี้นิดนึงก็สะสมก็ วันๆนึงก็ได้หลายร้อยนะฮะ ผักหวานป่านะครับ26 ต้น ก็ปลูก ล้อมแปลงสแลนฮะแปลงผักที่ใต้สแลน ก็ปลูกล้อมครับ แต่ต้นนี้ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ เหลือแค่ใบอยู่ข้างล่างเองกิ่งข้างบนมันตายแล้ว แต่แม่บอกว่าน่าจะรอดอยู่ ก็ปลูกไป26 ต้นนะฮะ เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นก็จะปลูก ให้หมดครับ ประมาณ20 ต้น นี่ก็ปลูก ตาม ปลูกกลางแปลงของกะเพราเลยนะครับเพราะว่า เราจะปลูกเป็นเลงเป็นแถวไว้ แต่กะเพราก็สามารถปลูกยังปลูกได้นะครับ กะเพราก็เป็นพืชรายวันครับตัดขายได้ทุกวัน ก็ปลูกแซมๆกันครับเกษตรผสมผสาน ใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ ผักหวานป่า ต้นพันธุ์นะครับเป็นกิ่งตอนครับ ต้นละ80 บาท สั่งได้ครับ มีเข้าไปใน Google ครับพิมพ์ว่าผักหวานป่าครับจะเห็นว่าแถวบ้านหม้อครับ บ้านหม้อ ไม่ใช่บ้านหม้อสิ บ้านหมอแถวสระบุรีนะครับ ก็จะมีแหล่งปลูกผักหวานป่าเยอะที่สุดนะฮะ เยอะมากครับผมก็ได้ไปชมสวนผักหวานป่าที่สระบุรีมาแล้ว ก็อิจฉาเขาโอ้ผักหวานป่า กิโลหนึ่ง200นะขีดละ20 บาท อยู่กรุงเทพซื้อมาแกงครับขีดละ20 บาท ถ้าเราปลูกเองเนี่ย เอามาแกงก็ ประหยัดตังค์ไปนะครับ20 บาท40 บาท หรืออาจจะเรา มีเยอะแล้วก็ส่งตลาดครับ ได้กิโลละ200นี่ก็โอเคแล้วฮะ วันวันหนึ่งเราก็ เก็บเกี่ยว5 โล 10 โลแล้วก็โอเคแล้ว5 โลแล้วก็1,000แล้วนะครับกิโล200 10 โลก็ 2,000นะ ก็ถือว่าเป็นพืชที่ราคาสูงครับ สูงทั้งต้นพันธุ์แล้วก็ ยอดนะครับ ยอด ผักหวานฮะ ก็ปลูกแซมๆครับก็ทั้งอ้อย ทั้งกะเพราครับ ปนๆกันไปนะฮะ เมื่อวานก็ ชอบ คนแถวบ้านนะก็มาถามว่าโอ้ปลูกอะไรกันอีก ผักหวานป่าครับ ปลูกเยอะไปหมดเลย ก็เป็นเรื่องปกติครับก็อยาก ทำหลากหลายครับอยากปลูกให้หลากหลายที่สุดนะครับเวลาเก็บส่งแม่ค้าจะได้เก็บเล็กผสมน้อยอันนั้นนิดอันนี้หน่อยจะได้ ก็จะได้ เยอะครับก็จะได้แบบว่า ยอดขายวันหนึ่งวันหนึ่งก็จะได้เยอะขึ้นฮะ ก็ถ้ารอแต่ตะไคร้อย่างเดียวก็ มันก็ได้ไม่กี่บาทครับตะไคร้ กะเพรา ผักชีฝรั่ง แมงลักหรือว่าโหระพาอะไรพวกนี้นะกับชะอมกล้วยก็นานๆได้ตัดทีครับก็มันไม่ได้ตัดต่อเนื่อง ก็เลยหาอะไรมาเสริมอีกก็ เป็นผักหวานป่านะครับ เป็นพืชราคาแพง ราคาสูงนะไม่ใช่ราคาแพง นี่ก็ผักหวานป่า บริเวณนี้ก็น้ำยังไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะครับก็อาจจะ ต้องใช้บัวรดอย่างต้นนี้ก็ เมื่อเช้าก็ ตักน้ำใส่บัวมารดนะครับสองต้นนี้ ก็ต้องช่วงแรกก็ต้องดูแลครับผักหวานป่าเพราะว่ารากมันยัง ไม่แทง หากินไกลนะครับยังอยู่ ในแค่ตรงหลุม ก็ต้องดูแลใกล้ชิดนิดหน่อยนะ เดี๋ยวไปดู ผักหวานป่าที่ยังไม่ได้ลงปลูกนะครับก็ยังอยู่ในถุงอยู่ มีทั้งกิ่งเล็กกิ่งใหญ่นะครับ ถ้าเราไปรับเองเนี่ย ที่สวนเขาก็จะ ตัดกิ่งใหญ่ๆให้เรานะ ที่สระบุรีครับตอนผมไปเอา ชุดสองนะครับเขาจะตัดกิ่งใหญ่ๆให้ผม แล้วก็เขาจะไม่ตัดกิ่งออกเยอะนะครับ ก็จะเหลือกิ่งให้มันแตกใบเยอะ เดี๋ยวไปดูกันครับ ตัวนี้ก็หอมเปรย์นะผักชีฝรั่ง แปะเสร็จแล้วบ้างแล้วก็บางแปลงก็ยังไม่ได้แปะ ใช้ปุ๋ยก็เป็น ปุ๋ยมูลไก่หมักนะครับหมัก1 เดือน ถึงเอามาใช้ได้นะ นี่ก็จะเป็น ผักหวานป่านะครับที่จะ ปลูกลงดินเย็นนี้นะครับ ก็ แตกยอดเยอะเหมือนกันครับก็จะมีต้นตายก็มีครับ ก็เสียดายครับตายไป5ต้นนะครับ ต้นละ80 บาท400ครับแล้วก็เสียไป400ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ ก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ฮะ ก็ยังเหลือสวนมากครับก็ยังเติบโตได้ดีแตกยอด เดี๋ยวเย็นนี้นะครับเดี๋ยวจะลงดินแล้ว เดี๋ยวยังไงผมก็จะถ่ายให้ดูนะครับว่า ปลูกเสร็จแล้วมันจะ มาแนวไหนนะ จะปลูกบริเวณไหนแล้วก็มันจะ เวลา มันโตขึ้นมามันจะ เป็นแนวไหนนะครับ ก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืม ฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ แล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ